สวัสดีค่ะก่อน ตอนนี้น้องออกัสอยู่ไหนคะ มารับพี่แคท พี่แคทมาทำอะไร พี่แคทมาทำอะไรคะ มาเข้าค่าย อ่า ตอนนี้น้องกัสมารับพี่แคทนะคะ พี่แคทมาเข้าค่ายยาเสพติด
ลูกเสือต้านยาเสพติดจงจำเริญใช่ ใช่
แล้วพี่แคทมีพี่แคทใกล้จะเลิกแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่าทั้งหมดถอดหมวก
นี่ น้องกัสยืนรอพี่แคทอยู่
ขึ้น กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่
วันนี้เด็กก็สนุกสนานกันมากเลยนะคะกับการเข้าค่าย
มารับเด็กในวันนี้นะครับ อ่ายังไม่ได้จับมือคนนี้เลยนะ
อืม น้องกัส น้องกัส ออกัส ไหนพี่แคท น้องกัสเห็นพี่แคทไหม
อ่าลูกเสือเนตรนารีนะของ
นู่นพี่แคทอยู่นู่น
เดี๋ยวเอาอุปกรณ์มารวมกันที่นี่นะครับ ส่วนโรงอื่นกลับบ้านได้นะครับ ส่วนรถของแต่ละโรงเลยนะครับ ลูกเสือเนตรนารีนะของรวมนี้นะครับ ไม้งามเก็บรวบรวมให้ดี เดี๋ยวเราต้องมีกิจกรรมที่ต้องใช้อีกนะครับ
มองไม่เห็น ไอจีนไปเมื่อกี้นี่ไง อยู่กับไอจีนนู่นน่ะนู่นน่ะ นี่พี่แคทมาแล้วนะคะ แคทมาเข้าค่ายต้านภัยยาเสพติด นี่แคทมาหาน้องกัสโอ้โหน้องกัสคิดถึงพี่แคทมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าอันนี้น้องกัสก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้น้องกัสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เก็บเลย